อ้าวฝนตกซะวันนี้ อากาศเย็นๆมาพรุ่งนี้อย่าตกก็แล้วกัน พรุ่งนี้เป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของพวกเราชาวพุทธ เพราะฉะนั้นจะมีกิจกรรม เนื่อง ในวันวิสาขบูชาสำหรับพวกเราชาวพุทธ ตั้งแต่ภาคเช้าจนกระทั่งถึงภาคค่ำ เพราะฉะนั้นเทวดาให้รู้เห็นเป็นใจกับพวกชาวพุทธเราด้วย รักษาบรรยากาศไว้ให้ดีให้เหมาะสมต่องานบุญเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ฝนอย่าตกเด้อเทวดาเด้อ ช่วยเอามือปิดกั้นฟ้าฟ้าไว้ พรุ่งนี้นับตั้งแต่ช่วงเช้าภาคเช้ามา ชาวพุทธเราก็จะหลั่งไหลเข้ามาในวัด เพื่อตักบาตรถวายพระทหารทำบุญทำกุศลสมาทานศีล ประพฤติปฏิบัติธรรมกันฟังข้ออัดข้อธรรมกัน ในวันในภาคเช้า ส่วนภาคค่ำทุ่มหนึ่ง เราก็จะมีการลงศาลา ลงศาลาสวดมนต์ไหว้พระทำวัดค่ำเจริญพุทธมนต์ บูชาคุณพระรัตนตรัย หลังแล้วฟังข้ออัดข้อธรรมเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติธรรม หลังจากนั้นเราก็จะมีการอบรมจิตอบรมใจเพื่อเตรียมจิตเตรียมใจของเราเป็นภาชนะรองรับบุญ ทั้งหลายซึ่งพวกเราจะได้ประพฤติปฏิบัติได้กอบโกยเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราจนเวลาพอเหมาะพอควรแล้ว เราก็จะได้ไปพร้อมกันที่ เจดีย์ธรรมเจดีย์วิหารเพื่อเวียนเทียน ทำการบูชาพระรัตนตรัยในวัน วิสาขบูชาอันเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งของพวกเราชาวพุทธเพราะ มีครั้งเดียวเท่านั้นในโลกนี้ว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงประสูติ ในวันเพ็ญเดือนหก และได้ตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือนหก จนกระทั่งเข้าสู่ปรินิพพานก็ตรงกับวันเพ็ญเดือนหก เพราะฉะนั้นสามวาระสำคัญ <coughs> ของพระพุทธเจ้านั้นมาประจวบเหมาะในวันเดียวกันคือวันเพ็ญเดือนหก เพราะฉะนั้นเมื่อถึงวันสำคัญอย่างนี้พวกเราชาวพุทธก็จะมีกิจกรรมงานบุญของเรา เพื่อเป็นการสั่งสมบุญไว้สร้างมงคลขึ้นมาในชีวิตของพวกเรา ดังในมงคลสูตรสามที่แปดประการที่ท่านกล่าวไว้ว่าบุพเบกตบุญญาตาเอตัมมังคลุปตมังการได้สั่งสมบุญไว้เป็นมงคลในสูงสุด เพราะว่าวันอื่นๆนั้นเราอาจจะมีภาระมีธุระมีอะไรต่ออะไรในการหาอยู่หากินทำงานทำหน้าที่การงานอะไรต่ออะไรต่างๆมากมายเป็นภาระเป็นความพลุงพลังแต่พอมาถึงวันสำคัญของพวกเราชาวพุทธภาระหน้าที่การงานต่างๆทั้งหลายที่เราเราเคยแบกรับมาแล้ว เราก็ปลงวางปลงวางในวันสำคัญ ในพุทธศาสนาเราเพื่อจะใช้เวลาในวันสำคัญอย่างนั้นแหละมาสั่งสมบุญมาสร้างบุญเป็นการบูชา คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์แล้วเป็นการสั่งสมบุญเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราเพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังหรือเป็นทรัพย์เป็นอริยทรัพย์เป็นที่พึ่งให้แก่เราได้อย่างแท้จริงเพราะทรัพย์ภายนอกนั้นเป็นที่พึ่งของเราก็เพียงแค่เรามียังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ถ้าเราหมดลมหายใจเข้าออกแล้ว แต่เราก็หมดสำคัญสำหรับทรัพย์ทั้งหลายเหล่านั้นทรัพย์ ทรัพย์ทั้งหลายเหล่านั้นก็หมดความสำคัญไปกับเราด้วย เพราะว่าทรัพย์ทั้งหลายภายนอกอันมีอยู่แล้วบนโลกนั้นมันก็เกี่ยวข้องกับธาตุขันธ์ร่างกายของเราร่างกายของเรามามาจากโลกก็อยู่บนโลกทรัพย์ทั้งหลายเหล่านั้นอยู่บนโลกก็เกี่ยวข้องกับโลกกันไป แต่ว่าอริยทรัพย์นั้นเป็นทรัพย์อันประเสริฐ เป็นทรัพย์ เป็นเป็นทรัพย์ของจิตของใจอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นจิตใจดวงใดก็ตามเมื่อมีอริยทรัพย์เข้าสู่จิตสู่ใจของตนเองแล้วจิตใจดวงนั้นมีแต่ความเบิกบานมีแต่ความผ่องใสมีแต่ความแช่มชื่นมีความสุขได้อย่างแท้จริงแต่อริยทรัพย์นั้นต้องเกิดขึ้นมาจากการสร้างด้วยตัวเราเองเพราะทรัพย์ภายนอกนั้น หยิบยื่นให้แก่กันได้พ่อแม่พี่น้องลูกหลานญาติมิตรครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาหยิบยื่นให้แก่กันและกันได้ แต่อริยทรัพย์นั้นไม่มีใครสามารถจะหยิบยื่นให้แก่กันได้เลยต้องเกิดขึ้นมาจากการ ปฏิบัติด้วยตัวของเราเองตำหลักอัตหิโตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนนั่นเองเพราะฉะนั้นพอมาถึงวันสำคัญ ในพุทธศาสนาเราก็เป็นโอกาสของพวกเราชาวพุทธทั้งหลายนั่นแหละที่จะใช้วันสำคัญนั้นแหละเป็นการสั่งสมบุญไว้สร้างอริยทรัพย์ขึ้นมาภายในจิตในใจของพวกเราเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมก็เป็นวันวิสาขบูชา ในวัดป่าบ้านตาดเราภาคเช้า แล้วก็ขอเชิญชวนคณะสัตยาญาติโยมศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้เข้ามาร่วมบุญมาใส่บาตรมาถวายภัตตาหารแก่คณะสงฆ์หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมีการสมาทานศีลเพื่อรักษาศีลเอาศีลนั้นเข้ามาชำระกายวาจาของพวกเราให้สะอาดสะอ้านเพื่อจะเป็นภาชนะ เพื่อจะเป็นเครื่องมือในการประพฤติปฏิบัติธรรมของเราสืบต่อไป แล้วเมื่อ เมื่อพวกเราสมาทานศีลแล้วเราก็จะได้ ถวายภัตตาหารฟังข้ออรรถข้อธรรม หลังจากรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยเราก็แยกย้ายกันไปประพฤติปฏิบัติธรรมตามความสะดวกของแต่ละท่านแต่ละคน หลังจากนั้นภาคค่ำมา ภาคค่ำ ช่วงเวลาทุ่มหนึ่งเราก็จะมีการลงมาพร้อมกันที่ศาลาหลังนี้หลังจากพร้อมกันในศาลาแล้วเราก็จะมีการไหว้พระสวดมนต์ ทำวัดค่ำ ฟังข้ออัดข้อธรรมประพฤติปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยจิตตภาวนาหลังจากนั้นเวลาพอประมาณเราก็จะขึ้นไป ที่ธรรมเจดีย์วิหารเพื่อเวียนเทียนทำประทักษิณสิ้นสามรอบบูชาพระรัตนตรัยกันสืบต่อไปนี่คือกิจกรรมในวันวิสาขบูชาคือในวันพรุ่งนี้ก็ขอเชิญชวนคณะสัตยาญาติโยมศิษยานุศิษย์ด้วยกันทุกท่านทุกคนให้มาร่วม กิจกรรมงานบุญวิสาขบูชาโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นการสั่งสมบุญไว้เมื่อพวกเราทุกท่านทุกคนได้พากันให้ความสำคัญในการสั่งสมบุญแล้วนี่แหละเป็นการสร้างมงคลขึ้นมาในชีวิตของเราเมื่อชีวิตใดมีมีมงคลเข้ามาสู่ชีวิตแล้วชีวิตนั้นมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ อ่ารับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรกันพากันตั้งใจรับพรโอ้วันนี้ฝนตกดีไม่ไม่รู้จะตกทั้งวันหรือเปล่าเอาตกวันตกสักวันนี้แต่พรุ่งนี้อย่าตกเด้อเทวดาเด้อ อ่ารับพรกันพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา นิโย วิวันจันตุสัมภโล วินัยสตุมันเตมภวัตวันตรายโย โสขี ขายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน จันตาร ธรรมา ทานติอายุวานโน สุขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยาสา โดยคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อาเนกาอันตรายาปิ วินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังเสริอายุจวานโนจาโภคังวุธิจยสวาย สาตาวาสาจะอายุจาเชวเสธิภวันตุเต ปาวตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สามภาบุทธานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ปาวัต ตุสัพพเทวตา นุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเต ปาวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมบสังฆานุภาเวนัยสทาโสติ ภาวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันไปให้ทั่วถึงเด้อจัดอาหารทานกันซะก่อนจัดอาหารทานซะก่อนดูแลแบ่งปันกันไป ดูแลกันเนอะทานอาหารกันซะก่อน